สวัสดีทุกท่านครับจากร้านณรารังนกนะครับศูนย์จำหน่าย อุปกรณ์บ้านนกครบวงจรนะครับวันนี้ เราเตรียมชุดของ ปั๊มพ่นหมอกแรงดันสูงนะครับครบชุดหนึ่งร้อยหัวพ่น นะครับเตรียมส่งลูกค้านะครับ ชุดนี้เราจัดไปให้ครบเลยนะครับเป็นปั๊มแรงดันสูงโคเมตอิตาลี นะครับถือว่าเป็นปั๊มเกรดพรีเมียมเลยนะครับสำหรับชุดนี้ นี่นะครับทุกอย่างจัดชุดครบเซตไปในนี้หมดเลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นชุดหนึ่งร้อยหัวพ่นแบบครบชุด นะครับซึ่งในส่วนของ อาการจัดชุดทั้งหมดเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ขนาดสามสิบหัวพ่นนะครับ ห้าสิบหัวพ่นหนึ่งร้อยหัวพ่นหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็สองร้อยหัวพ่นนะครับลูกค้าต้องการ ขนาดไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับในชุดก็จะประกอบไปด้วย ปั๊มเนี่ยนะครับอย่างที่ว่าเป็นปั๊มอิตาลีนะครับ สาย พี อี อย่างหนานะครับชุดนี้ ขนาดร้อยหัวพ่นเราให้ไปสองม้วนเนี่ยชุดนี้นะฮะเป็นม้วนละ หนึ่งร้อยเมตรนะครับรวมแล้วสองร้อยเมตร นะครับ อันนี้นะครับจะดูต่อไปนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดกรอง นะครับ ข้อต่อ นี่นะฮะข้อต่อต่างๆ ครบนะครับหัวพ่นเนี่ยนี่หัวพ่น นะครับหัวพ่นก็มีให้เลือกนะครับขนาดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับต้องการความละเอียดน้อยก็ เออความละเอียดเยอะก็เบอร์หนึ่งนะครับถ้าต้องการความละเอียดน้อยลงมาก็เบอร์สองเบอร์สาม นะครับก็อยู่ที่ว่างานที่เราใช้เป็นแบบไหนนะครับบ้านนกจัดสวนลดฝุ่น เหลือพ่นฆ่าเชื้อต่างๆนี่นะฮะนี่ก็เป็น ตัวกรรไกรตัดสาย แล้วก็มีชุดคุมด้วยนี่นะครับเป็นชุดควบคุมปั๊มอัตโนมัติ นะครับ timer สิบหกโปรแกรมหมายความว่าท่านซื้อชุดนี้ไปเนี่ย ครบชุดนะครับไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม นะครับเพียงแค่ไปติดตั้งการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับสามารถทำได้เอง นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ที่ร้านณรารังนกนะครับทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ตามที่อยู่แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ